กันอะไม่รู้ว่าจะที่ตลาดหรือเปล่า ลองไปดู
มันได้ของมันได้ของเหมือนแกงปะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้น่าจะได้เหมือนมั้ง ทรมานไหมรถคันนี้
เออนั่นเน้นชิวไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนเนี่ย
มันมีรถตู้อีกแบบหนึ่งนะเว้ยรถตู้ที่งัดบ้านมันจำได้ไหม
รีบมากเบื่อนะเว้ย
รถโฟร์วิวนะ
เออเอาขับเล่นกันหนุกนะเว้ย
ใช่เหรอ
ใครขับคันนี้วะไอ้เหี้ยโคตรเก่าอ่ะ
อะไรสลอยอะไรสลอย
รถรถไอ้รถไอ้พวกไอ้นี่ไง
พวกไอ้บางบอลขับอ่ะ
ไอ้ตั้มมันชอบขับคันนี้
เหี้ยเล่นขับเหี้ยแล้วขับบอลอยู่นั่นแหละ
ถ้าเราก็ไม่ขายครับไม่ใช่ของผมโอเคเฮียได้ ได้เล่น
เว็บสองอ่ะ
ไอ้รถรถประมูลเว็บสองมาแล้วนะ
สิบห้าอยู่ใครอ่ะ
ไอ้สิบห้ากูไอ้นี่ไปแล้วกูบอกเขาไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์ครับเสียไปแล้วรอบนึง
เออโคตรเสียดายเลยนะไอ้เฮียรอบนั้นอะ
มันเอาอีกแล้ว
มึงติว
ไอ้เหี้ยจบ
มันเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปจุ่มเขาสนับหนึ่ง
เฮ้ยมึงมึงไม่มีอะไรทำอ่ะมึงมึงมึงเอาคนอ่ะไป training นี้ในเซิร์ฟนี้ก็ได้เนี่ยมึงรวมกันแบ่งฝั่งแล้วก็เล่นกันอ่ะแล้วมึงก็สอนวิธีการเล่นดิใครไม่ยอมไปมึงกดรายชื่อไปดิ
นับลงไอ้เบสวันไอ้เบสวัน
ไอ้เหี้ยไปวันเป็นเหี้ยอะไรไม่ไป
ผมไปป่าพายอดนะเจอกันเลย
เบสไม่ไปอะไรไม่มีใครทักหาเบสเลย
มันไม่ยอมไป
มีผมไก่แบงค์ไก่เบสครับตามคนที่เล่นที่เล่น
มันไม่ยอมไปฝึกชุบ
ไม่ไม่ไม่มีใครทักหาเบสเลยอันนี้จริง
จะเห็นพี่ใช่ไหม
แต่อับดุลไปไหนอับดุลเนี่ย
ไม่ถาม
ไอ้ดูอับดุลอ่ะป้ามึงไปไหน
ป้าพี่ไอ้กูอยู่กับเขามากมั้งพี่ เว้ยเขาอยู่กับกูมากมั้งพี่ตีอ่ะ
กูชอบนะเวลาเขาเผลอแล้วเขาพาสาวไปกดตู้เอทีเอ็ม
ไปที่ขออีโวหน่อยไปหนึ่งห้า
คอนเทนต์แบบเผื่อแผ่
กันแหละ
เผื่อแผ่คนเดียวอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยไป
มันคืนไม่ได้
กีบกดกีบกดกีบ
เพื่อไปไหนกันฮะ
ครับ
โค้ดบอกไปก่อนสี่พันพร้อมจบ บอกไปก่อน เผื่อมัน
เออแต่มึงเล่นสนับโคตรดีอ่ะ เมื่อกี้ต่อยดีจริง จบ เวทน่าจะเห็นแววแล้วล่ะกูว่านะ เพราะว่ามันเล่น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 ไม้ฟรีจริงมันเล่นไม้โคตรฟรีที่เนี่ยไอ้จุกอ่ะต้องต้องสนับต้องสนับ เออ
ไอเบสก็บอกฟรีแต่ไอเบสไอเบสบอก
เซิร์ฟรีปะหรือว่าเซิร์ฟไม่รีเซิร์ฟรีปะ
ดีครับ
ดี
วันนี้มึงมาอวย
แล้วมึงจะแลกเปลี่ยนอะไรให้น้องมัน
ผมบอกไปแล้วสี่พัน
เอาตังไง
อะไรวะไปถึงอะไรวะ
มันจะให้เวทขึ้นระดับบวกห้าให้มัน
โอ้ควยเหอะไอ้เหี้ยทุเรศ
เกินไปพี่จุกจริง
ทุเรศเกินตัวเองไม่กล้าขึ้นให้ตัวเองวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย คนอื่นเขาทำงานโง่ๆไอ้เหี้ย
เอา
เหี้ยขี้เกียจขนาดนี้
ตังก็เสียตังก็เสียโดนด่า
แล้วสนับบวกอะไรนั่นน่ะ
มึงซื้อน้องมาเท่าไหร่
บวกหนึ่งครับบวกหนึ่ง
รถดูดอ่ะมันขายรถดูดขึ้นสนับบวกหนึ่งอ่ะ
เอ้ยรถ
เฮ้ยกูซื้อรถดูดเอาวะกูซื้อ
มันขายไปแล้ว
ขายไปครับเนี่ยขึ้นบวกหนึ่งไปอ่ะ
ขายไปเท่าไหร่
ได้แค่บวกหนึ่งอะนะ
มันมีบวกหนึ่งมันเป็น
ขายไปเท่าไหร่
ขายไปยี่สิบเจ็ดล้านครับลุง
เฮ้ย
ขายขายไปสม
ได้อยู่ มีเงินอยู่หกสิบล้านไม่รู้จะไปใช้อะไรวะบางทีอะ
เออจบจบจบ
ไอ้จุกมึงลองเรียกปลาดิปลาแม็ก
ไม่เอาไม่รับ ไม่รับ
ปลาแม็กครับ
ไม่รับ
ผมขอขอความกรุณาที่คุณบวกห้าให้ผมหน่อยได้ไหมครับป้าพูดดิ
กูอยากตีไม้บวกแปดว่ะชิโร่เหลืออันเดียวเนี่ยเดี๋ยวรอสนับสนุนมา
จุกวันลอยกระทง
นะครับลุง
ไอจุกให้ยืมตังค์หมื่นหนึ่งเอาป่ะดอกร้อยละยี่
เอ้ยเอาลงจนจนกว่าเดิมอีกร้อยแย่
อ่ะเดี๋ยวสนับสนุนมาให้หมื่นหนึ่ง
โอ้ย
ให้เอาให้ฟรีผมเอาครับเอาครับฟรี
มึงไปหา M ให้กู เอาให้กูสอง M สอง M หมื่นหนึ่งนะ
ซื้อขายนอกอันนี้ซื้อขายนอกลูก
ไม่เกี่ยวดิแลกกันน่ะ
แอบย้อนหลังแจ้งไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้
ย
ให้ต้องให้ด้วยใจ
ไม่เวลาพวกมึงไปเล่นโป๊กเกอร์กันแล้วเอาเงินในเกมมาเล่นกูยังไม่เห็นไปแจ้งแอดมินเลยสัตว์
โอ้โห
มาหัวก็พี่เตี๋ยพี่เตี๋ยต้องโดนแบนอ่ะถ้าโดนจริงอ่ะถ้าโดนอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วเงิน M กูยังไม่ได้เลยนะตอนเล่นโป๊กเกอร์กันอ่ะเอาที่ไหนวะลืมเดี๋ยวบอกไอ้ตีก่อน ไอ้เต๋ เงินกูยังไม่ได้เลยนะที่เล่นโป๊กเกอร์อ่ะ ถ้ามึงไม่ให้กูไปแจ้งแอดมินนะไอ้สัส
เสียงเสียงแจ้งเข้าเสียงเข้า
เพื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่พี่จุกเขาพูดอยู่พี่จุก
สัญญาณไม่ค่อยดีเลย ไม่ได้ยินเลย กูช่วยเต็มที่แล้วเว้ยกูช่วยช่วยช่วยหมดแล้วเว้ย
เลไปวันไหนเนี่ยพี่เล
เฮ้ยเจ็ดห้าศูนย์มาตอนไหนนะเจ็ดห้าศูนย์อะ
ครับลุง
เจ็ดห้าศูนย์มาวันไหนนะ
น่าจะปีหกแปดครับ
สีอะไรสีดำ
สีดำครับ
แล้วแล้วแล้ว บ้านเนี่ยสามคันแล้วนะแล้วจะขายคันไหนไปเนี่ย หรือว่าเก็บไว้หมดเลย
อยู่ครับว่าจะเก็บหรือจะขายครับ
กูว่าคนขายแลมโบทิ้งอะ ในความคิดกูนะ
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ขายผมก็จะเอาแลมโบไปทำ Liberty Walk ครับ
โอ้ยเละเกินอย่าเลยเปลืองตังค์เละ
ไม่ไหนๆก็ถ้าเกิดไม่ขายก็ทำเหมือนทำเก็บ
โหมึงมึงเหมือนมึงทำทิ้งอ่ะไม่ work ว่ะในความคิดกูอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ work อย่าทำเลย เชื่อกู
กำลังคิดอยู่ครับ
พอจะมีซาเล้งสักคันไหมครับบัง
ขายเท่าไหร่แลมโบขายเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยครับลุงแต่ใจยังไม่ได้คิดเรื่องขายครับ
ซื้อไปเท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่
ผมซื้อมายี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบไป เงินสดเลย
เดี๋ยวผมสไลด์ให้เลย
คุยเดี๋ยวก็ต้องพี่บังคุยกันก่อนว่ายี่สิบบาทหรือยี่สิบล้านพี่พี่เคลียร์ตัวเลข
โอ้นี่นี่นี่ระดับลุงนี่ระดับลุง
แต่น่าสนนะน่าสนแลมโบน่าสน เดี๋ยวขอเช็คก่อนปีไหน
ยี่สิบเอ็ดครับ
ปียี่สิบเอ็ดกิโล
ไม่ใช่สิยี่สิบสองดิ
กิโลกิโลกิโล
เจ็ดพันครับท้วน
เฮีย น่าสนวายสัตว์
รถจอดแอร์ครับ
อยู่แล้ว
ขัดเดินอ่ะ
อย่างนี้พี่พี่ไปใส่หมวก
โดนฝน
สามห้าสามห้าไปกิโลแล้วสามห้า
ไม่มีทาง
สามห้าหมื่น
หมูอ้วนมึงติด
น้อยนะ
พ่อมึงนะ
ผมก็ไม่เห็นปิดเลยพี่
น่าสน
การไม่ทำนะ
โอ้ยทำทำ
เนี่ย
รถเคยลุยน้ำประมาณสามครั้งครับ ขับหนึ่งครั้งคาแคร์หนึ่งครั้งครับ
เนี่ย ผมอ่ะอย่างเนียน
งั้นเดี๋ยวขอลองไปนั่งสักสองสามทีนะ พาซิ่งหน่อย
ได้ครับลุงได้ ลุงยาบ้านผมสไลด์ไปให้ลอง
ไม่เอาอะไม่เอารถคนอื่นไม่เอาเดี๋ยวรอมึงไอ้นี่ว่ะเดี๋ยวไปหามึงก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะ ขอลองนั่งขอลอง feel หน่อยว่า feel มันเป็นยังไง
ฮัลโหลแม็กซ์เลนที่สั่งไปอ่ะสามสิบคันอ่ะเดี๋ยวสั่งส่งลงบ้านหน่อยนะ เออบ้าน เจ เค เลยนะบ้าน เจ เค สามสิบคันเอามาเลยเอามาเลยโอเคโอเค
พี่ตีเอ่อแม็กเบอร์เกอร์
เฮ้ยมึงมึงเช็คให้หน่อยดิแลมโบปียี่สิบสองกี่ล้านวะตอนเนี้ยกูไปเสนอยี่สิบล้านแม่งคงคงแพงไปชัวร์เลยผมว่านะสักต้องสักสิบแปดวะสักสิบแปดสิบเก้าว่าลองไปเช็คให้หน่อยดิว่ากี่ล้านวะ ยี่สิบเอ็ดหรอเช็คยี่สิบน่าสนใจนะเนี่ยลองลองเช็คให้หน่อยดิปียี่สิบสอง
มีอะไรไหมครับ
งัดร้านเนี่ย
ที่น่าสนใจว่ะ แลมโบ
น่าไม่อยู่อีกควาย
ร้านถึงกี่โมงอ่ะ
กันจนตีสองตีสามทุกวันพี่ตี
เมื่อวานก็ตีสาม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เมื่อวานตีสาม
พี่ติจุ
ตีสามนะ
เดี๋ยวมึงนะ
ถึงตีสามนะ
เออมีเฮียอะไรวะ
ไอ้บางชัวร์ใช่ปะยี่สิบ
ไม่เอา
ไม่ถึงตีสามป่ะหายมาดิ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
งัดกันยันตีสาม
ไม่อยู่
บาง
มาดีไอ้เฮียจุกอยู่ปะ
อยู่พี่
บาง
ตีสามอ่ะ
ไม่อยู่
งัดกันยันตีสามอ่ะ
แค่นั้นแหละ
บาง
บังติดเมาครับบังหายครับตอนเนี้ย
บาง
ถ้ามีเรื่องเกี่ยวกู
มาเตรียมเอกสารอยู่แล้วเนี่ย
ยื่นยื่นมาเลยอ่ะ
ชิโร่มีเงินกู้ยืมสักสองร้อยป่าวะน้อง
หลับเหรอวะ
จูโฮมีเงินกู้ให้ยืมสักสองร้อยป่ะ
มีครับลุง
หรือกู้เงินสักสองร้อยเดี๋ยวไปซื้อแลมโบ
ได้ครับลุง
แล้วเดือดแล้วเดือด
พ่อเหรอ
ไหนวะ
น่าจะพออยู่
อ๋อเออรถดูด
บางยี่สิบชัวร์ใช่ปะ
ก๊อตมึงท่องบทสวดเป็น
เดี๋ยวผมขอเช็คเราได้ปะ
ออฟสองแถวปะ
จะมีรักก็เจ็บปวด
สองแถวไหม
ไปบวชก็จำ
สองแถวน่าจะสองแถวครับ ก็น่าของผมกดเฉพาะแบบ
ช่วงนี้ผมเป็น
ที่จำเป็นที่สุดก็มาเกือบหมดแล้วลุง
ซื้อเกมมาเล่น
พี่เลไปวันไหนล่ะพี่
ก็จะมีพวกคอนนะครับลุงที่ไม่ได้กดมา
อ่ารู้อยู่รู้อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่เขาพูดในใจไม่ได้ยิน
ตอนนี้ เอส วี เจ มันขายอยู่เท่าไหร่วะรู้ปะ
เอ่อรถพี่กุย สี่สิบหก
สี่หก
เออ
ล่าสุดเห็นขายสี่หกครับ
เขาเมื่อมันคือ อี โว ใช่ปะ
ใช่ครับ
ยืนสวยด้วยยืนดีด้วย
เฮียสัตว์เฮ้ยน่าโดนว่ะ
ติดท็อปแปด
เอาไปแล้วเป็นสีฟ้านะสวยสัตว์
เนี่ย
รถพี่แม็ก
ผมก็จะไปแล้วเป็นสีฟ้าอยู่
เออสวยสัตว์ราคาดีชิบหายยี่สิบล้านเดี๋ยวขอคุยกับเมียก่อนสักสองสามวัน
ได้ไหมครับ
ลองมาลองลองมาลองมาครับ
เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปดู
หมายถึงเขาล้ม
พูดแบบนักน้ำเลยอ่ะกูก็ไกลแล้วก็พูดถึงอะไร
ไปลิฟต์ทำไม
พูดแบบนักน้ำเลย
เดี๋ยวผมตามไปบางเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
น่ารักมากไหมเนี่ยไอ้เหี้ยครับน่ารักมากไหมเนี่ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หรือหรือกระติกน้ำ
เทปได้กูอะ
ครับปกติแล้วคาราสามร้อยกว่าล้านอ่ะ
ใส่น้ำแข็งมาด้วยนะ
โอเคแล้วเราบาง
ได้ด้วยเหรอได้ด้วยเหรอ
ฟังเขาดิ
เออ
แต่ไม่มีไฟ
โซลาเลย
ชอบไม่มีไฟ
โอ้แต่ผมโอ้หัวจะระเบิดตาจะทะลักออกจากเบ้าน้ำตาจะไหล
อยู่ในสร้อยเชนอะ
แต่กูไป
ถ้าพี่ยังไม่เลิกตาม
ไปเหี้ยที่ไอเวท
พี่พี่จะต้อง
สั่งให้แฟง
ผมบอกก่อนตอนนี้ด้วย
ไปช่วยเรื่อยโฟนพวก
ดูที่ไหนวะดูที่ไหนวะดูที่ไหนดูที่ไหน
นี่ไปดูไปอีกแล้ว
โคตรลั่น
ดูที่ไหนเต๋ดูที่ไหน
โคตรลั่นอ่ะใน ติ๊กต็อก ลุง
ใช่เหรอ
โคตรรั่วอ่ะถ้ามึงถ้ามึงช่วยโฟโดได้มึงกูให้มึงใช้เรียวผาดเลยแค่นั้นแหละ
แบงค์เลียว
จริงจริงได้ได้
ลุงเห็นเจ๊ชาลีฟยังครับ
วัดกันตรงนี้เลย
เจ๊ชาลีฟลุงไปดู ติ๊กต็อก
เจ๊ชาลีฟ
เจ๊เจ๊ชาลีฟอ่ะ
ลุงลุงเราไปดูตอนนี้เลยลุงเจ๊ชาลีฟ
ผมยังไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยอ่ะ
ดูที่ไหนดูที่ไหน
เป็นแบบ
ดูที่ไหน
ผมว่าใช่อ่ะ
รับไม่ได้อะ
ผมว่าผมว่าผมว่ามันเป็นว่ะลุง
ใช่ผมว่าเป็น
พิมพ์พิมพ์ว่าอะไร
อ่ะใช้ก็ได้หรือว่าชาลีฟก็ได้ครับ
A H C
เขียนยังไงวะทุกคนเขียนยังไงวะ R R ชาลีฟชาลีฟ เจ เค อื้อหือสัตว์
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งนะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายแล้วเคยโดนพวกเขาทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจจนปีปนนะเป็นโสด
อ่ะ
ไอ้เหี้ยบัง
ยาหยอดตาน้ำยาหยอดตา
ไอ้เหี้ย
ทำไปเพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยมันทำไปเพื่ออะไรอ่ะ มันอยู่ไหนวะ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 
ลุง
พักแล้วรับเที่ยงคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วลุงดูแต่ละอันเนี่ยเขาหน้านิ่งจัดอะ
เป็นโสดผัวทิ้ง
เป็นโสดผัวทิ้งจริงเลยคนเนี้ย
ผมว่าแม่งหนีไปนอนแล้วไอ้ชาลีฟอะ
เฮ้ยมึงโทรหาพวกไอ้วินเทจนี่มันยังอยู่ปะ
วินเทจบอกน่าจะมาหลังเที่ยงคืนครับ
โอเคหลังเที่ยงคืนหลังที่เที่ยงเจอกัน อัพ
รู้จัก